สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง1 Go On พื้นที่เล็กๆ ที่เราชวนคุณจิบกาแฟ ฟังเพลงเบาๆ และพูดคุยเรื่องการเงิน การใช้ชีวิต และแรงบันดาลใจดีๆ ไปด้วยกัน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจมากๆนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงปรากฏการณ์หนึ่งครับ เกิดขึ้นในปี 2568 เมื่อชื่อของโรงเรียนเล็กๆ ในชนบทเลย
ค่ะ
หมอนทองวิทยาครับ จากอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรากลายเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศเลย พวกเขาสร้างเรื่องราวที่แบบว่าสุดมหัศจรรย์มากๆ ในวงการฟุตบอลนักเรียน
เป็นเรื่องที่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ คือจากทีมที่แทบจะไม่มีใครรู้จักเลยนะคะ กลายมาเป็นทีมที่สามารถทะลุเข้าไปถึงรอบชิงชนะเลิศ
ครับ
ของรายการฟุตบอลนักเรียน 7 คนที่ใหญ่ที่สุดรายการหนึ่งของประเทศเลย ก็คือแชมป์กีฬา 7 HD Champion Cup ปี 2025
คว้าถึงรองแชมป์มาได้
ใช่ค่ะ คว้าตำแหน่งรองแชมป์มาได้สำเร็จถือว่าสุดยอดมาก
การคุยของเราวันนี้ก็จะอิงจากบทความ หมอนทองวิทยา ปรากฏการณ์รถขนฝันสู่รองแชมป์นะครับ เราอยากจะทำความเข้าใจเบื้องหลังความสำเร็จที่ไม่ธรรมดานี้
ค่ะ
อะไรคือส่วนผสมสำคัญ อะไรทำให้ทีมม้ามืดทีมนี้มาได้ไกลขนาดนี้ โดยเฉพาะบทบาทของชุมชน แล้วก็สัญลักษณ์ที่แบบติดตาตรึงใจมากอย่างรถขนฝันที่เราจะคุยกันวันนี้
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะกลั่นเอาแก่นสำคัญออกมานะคะ ไม่ใช่แค่ลำดับเหตุการณ์ว่าแข่งยังไงชนะใคร
ครับ
แต่คืออยากดูไปถึงจิตวิญญาณ ปัจจัยที่ขับเคลื่อน แล้วก็ความหมายที่ซ่อนอยู่ในการเดินทางครั้งนี้ค่ะว่า เอ๊ะมีบทเรียนอะไรที่เราเรียนรู้ได้จากเรื่องของหมอนทองวิทยาว่าง
อืม น่าสนใจมาก ๆ ครับ โดยเฉพาะถ้ามองว่านี่คือโรงเรียนที่อาจจะมีข้อจำกัดเยอะใช่ไหมครับ ทรัพยากรต่างๆ
ใช่ค่ะ
แต่หัวใจนี่แบบยิ่งใหญ่มากแล้วก็มีพลังชุมชนหนุนหลังแบบ ไม่น่าเชื่อเลยอะ
จริงค่ะ
งั้นเรามาเริ่มทำความรู้จักโรงเรียนนี้กันก่อนดีไหมครับ หมอนทองวิทยาเนี่ยเขามีความเป็นมาอย่างไงบ้างครับ
จากข้อมูลที่เรามีนะคะ หมอนทองวิทยาก็เป็นโรงเรียนระดับชุมชนเลยค่ะ ตั้งอยู่ในอำเภอบางน้ำเปรี้ยวที่ฉะเชิงเทรา
ครับ
ซึ่งก็เป็นพื้นที่ค่อนข้างชนบท วิถีชีวิตก็จะเรียบง่ายๆหน่อย แล้วก็กีฬาฟุตบอลเนี่ยดูเหมือนจะเป็นอะไรที่สำคัญมากในชีวิตเด็กๆหลายคนแถวนั้นนะคะ
อ๋อ คือฟุตบอลเป็นเหมือนหัวใจของเด็กๆที่นั่น
ประมาณนั้นเลยค่ะ เป็นพื้นที่ที่ให้ความสำคัญกับฟุตบอลมากๆ
แต่การเป็นโรงเรียนในชุมชนแบบนี้ ก็มักจะมาพร้อมข้อจำกัดบางอย่าง ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อจำกัดนี้เป็นเรื่องจริงเลย ทั้งเรื่องงบประมาณ ทรัพยากรต่างๆ หรือแม้กระทั่งสนามซ้อม ที่อาจจะไม่ได้มาตรฐานเหมือนโรงเรียนใหญ่ ๆ ในเมือง
ครับ
อันนี้คือความท้าทายที่โรงเรียนแบบนี้ต้องเจอ แต่สิ่งที่น่าสนใจมากๆของหมอนทองวิทยาก็คือ เขามีพลังขับเคลื่อนบางอย่างที่มันสำคัญมากๆ มาทดแทนข้อจำกัดพวกนั้นได้
พลังขับเคลื่อนที่ว่านี่คืออะไรครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
หลักๆ เลยนะคะ คือความทุ่มเทของคนค่ะ โดยเฉพาะครูพละแล้วก็โค้ชท้องถิ่น
อ๋อ ครับ
อย่างชื่อที่ปรากฏในบทความก็มีอาจารย์สกล
ครับ
ท่านเหล่านี้นะคะ คือไม่ได้แค่สอนทักษะฟุตบอลอย่างเดียว
ครับ
สู้จนตัวสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห คือสร้างทัศนคติที่ไม่ยอมแพ้
ใช่ค่ะ สร้าง attitude แบบนั้นเลย
แล้วนอกจากครู นอกจากโค้ชแล้วมีปัจจัยอื่นอีกไหมครับ ที่เป็นเหมือนลมใต้ปีกให้ทีมนี้
มีค่ะและสำคัญมาก ๆ เลย คือพลังจากชุมชน
ชุมชน
ใช่ค่ะ พลังความเชื่อการสนับสนุนจากชาวบ้าน ผู้ปกครอง คนในท้องถิ่นบางน้ำเปรี้ยวนั่นแหละค่ะ อันเนี้ยเป็นแรงหนุนที่ทรงพลังมาก ๆ อาจจะยิ่งกว่าทักษะทรัพยากรภายนอกอีกนะคะ
อ๋อครับ
การที่เด็กรู้สึกว่าเขาไม่ได้สู้คนเดียว แต่มีคนทั้งชุมชนเลยนะ คอยเอาใจช่วยอยู่ข้างหลังเขาตลอดเวลา มันสร้างพลังใจมหาศาลให้นักเตะตัวเล็ก ๆ เหล่านี้จริง ๆ ค่ะ
ฟังดูเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากเลยนะครับ ทั้งใจสู้ที่ถูกปลูกฝังมาแล้วก็พลังจากชุมชนหนุนหลัง
ใช่ค่ะ
ทีนี้เรามาดูกันที่เส้นทางการแข่งของเขาในปี 2568 หน่อยครับ การเดินทางไปสู่รอบชิงเนี่ยมันน่าตื่นเต้นขนาดไหน มีจุดไหนที่แบบเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อสำคัญบ้างครับ
เส้นทางของเขาในรายการแชมป์กีฬา 7 HD ปี 2025 เนี่ยนะคะ ถือว่าน่าติดตามมากจริง ๆ ค่ะ จุดที่ทำให้ชื่อหมอนทองวิทยาเริ่มเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง หรือที่เรียกกันว่าเกิดกระแสหมอนทอง fever เนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายค่ะ ตอนนั้นเขาต้องเจอกับทีมเต็งเลยนะ คือเทพศิรินทร์
โอ้โห เจอทีมใหญ่อย่างเทพศิรินทร์เลย ผลเป็นยังไงครับเกมนั้น
เกมนั้นดุเดือดมากค่ะ คือผลัดกันนำผลัดกันตามตลอดจนสุดท้ายเป็นหมอนทองวิทยาเนี่ยแหละที่แสดงหัวใจนักสู้ออกมา
ครับ
เฉือนชนะไปได้สกอร์รวม 7-6 ค่ะ
7-6 โห สกอร์สูงมาก
ใช่ค่ะ การล้มทีมใหญ่อย่างเทพศิรินทร์ได้เนี่ยแหละค่ะ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย มันสร้างความมั่นใจให้ทีมมากๆ แล้วก็ทำให้สื่อกับแฟนบอลทั่วประเทศ เริ่มหันมาจับตามองทีมเล็ก ๆ ทีมนี้อย่างจริงจังเลยค่ะ
อือหือ ชนะ 7-6 นี่เกมต้องเปิดแลกกันสนุกสุดๆ แน่เลย และพอผ่านด่านหินอย่างเทพศิรินทร์มาได้ เส้นทางต่อไปเป็นยังไงครับ
พอเข้าสู่รอบรองชนะเลิศค่ะ วันที่ 6 พฤศจิกายน ปี 68 เขาก็ต้องมาเจอกับอีกทีมที่มีชื่อเสียงเหมือนกันในวงการบอลนักเรียน ก็คืออัสสัมชัญศรีราชา
อัสสัมชัญศรีราชาก็ถือว่าแข็งเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ หลายคนก็ยังมองว่าเป็นงานหนักอยู่ดี
แล้วเขารับมือกับความกดดันในรอบรองได้ดีแค่ไหนครับ
ต้องบอกว่าทำได้ยอดเยี่ยมเลยค่ะ ผลก็คือหมอนทองวิทยาเอาชนะอัสสัมชัญศรีราชาไป 6-3 ค่ะ
6-3
ใช่ค่ะ เป็นสกอร์ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยนะ ชัยชนะนัดนี้ยิ่งตอกย้ำว่าเขาไม่ได้มาถึงจุดนี้เพราะโชคช่วยอย่างเดียว แต่มีทั้งฝีเท้า ความมุ่งมั่นทีมเวิร์กจริงๆ
ครับผม
การเข้าชิงได้นี่ถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของโรงเรียนของชุมชนบางน้ำเปรี้ยวเลยค่ะ
สุดยอดจริง ๆ ครับ แล้วก็มาถึงวันสำคัญที่สุด นัดชิงชนะเลิศ วันที่ 8 พฤศจิกายน 68 ที่สนามศุภชลาศัย สนามระดับตำนานเลย
ค่ะ
คู่ชิงของหมอนทองวิทยาคือทีมไหนครับ
ในรอบชิงนะคะ เขาต้องมาเจอกับทีมแกร่งอีกทีมก็คือ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยนาทหรืออบจชัยนาทนั่นเองค่ะ
อบจชัยนาท
ใช่ค่ะ ซึ่งทีมนี้เขาก็ได้รับการสนับสนุนจากอบจแล้วก็มีผลงานดีมาตลอดทัวร์นาเมนต์เหมือนกัน
บรรยากาศวันนั้นคงจะแบบตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ แรงเชียร์จากทั้งสองฝั่ง โดยเฉพาะฝั่งหมอนทองวิทยาที่แบบแบกความหวังของคนทั้งอำเภอมาเลย
แน่นอนค่ะ บรรยากาศเต็มไปด้วยความคาดหวังมากๆ แฟนบอลทั่วประเทศก็เอาใจช่วยเรื่องราวแบบเทพนิยายของเขา
ครับ
แต่สุดท้ายผลการแข่งขันในเกมก็เป็นอบจชัยนาทที่อาจจะมีประสบการณ์ความเฉียบคมมากกว่า เฉือนเอาชนะไปได้ 2-1 ค่ะ
2-1 ทำให้หมอนทองวิทยาได้รองแชมป์ไปครอง
ใช่ค่ะ
ถึงจะไม่ได้แชมป์แต่การมาถึงจุดนี้ได้ ผมว่ามันก็น่าทึ่งมากๆแล้วนะครับ
จริงค่ะ การเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศของรายการใหญ่ระดับประเทศได้เนี่ย ถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครหลายคนจะคาดคิดไว้ตั้งแต่แรกเลย
ครับ
สำหรับทีมที่ถูกมองเป็นม้านอกสายตาอย่างหมอนทองวิทยา เขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าหัวใจนักสู้กับพลังสนับสนุนจากชุมชนเนี่ย มันพาเขาไปได้ไกลแค่ไหน
แพ้ในเกมแต่ชนะใจคนดูจริง ๆ ครับ ซึ่งอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญเลย ที่ทำให้เรื่องราวของหมอนทองวิทยา มันแบบจับใจคนมากๆก็คือสัญลักษณ์ของเขาอย่าง รถขนฝัน
อือหือ ใช่เลยค่ะ
ช่วยขยายความเรื่องนี้หน่อยได้ไหมครับ มันคืออะไรทำไมมันสำคัญขนาดนั้นครับ
รถขนฝันเนี่ยนะคะ กลายเป็นภาพจำแล้วก็เป็นสัญลักษณ์สำคัญของการเดินทางครั้งนี้เลยค่ะ รถบัสเก่าๆ
รถบรรทุกเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นของโรงเรียนหรือของคนในชุมชนนี้แหละค่ะ ที่เอามาใช้เป็นพาหนะหลักเลยนะ ขนนักเตะ ทีมโค้ชแล้วก็กองเชียร์กลุ่มใหญ่ ๆ จากบ้านน้ำเปรี้ยว
ครับ
เดินทางเข้ามาเชียร์ในสนามแข่งที่กรุงเทพ
มีรายละเอียดอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับรถคันนี้อีกไหมครับ ที่ทำให้มันดูพิเศษขึ้นมา
มีค่ะ คือมันไม่ใช่แค่รถเปล่าๆนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่คันเดียวนะคะ ในนัดสำคัญสำคัญเนี่ย มีข้อมูลว่ามีรถบัสแบบนี้ตามกันมาสมทบอีกหลายคันเลย
โอ้โห
ภาพที่สื่อนำเสนอบ่อยๆ ก็คือกองเชียร์ที่มากับรถพ่วงนี้ เสียงเชียร์ในสนามดังกระหึ่มไม่แพ้กองเชียร์เจ้าถิ่นเลยนะ
สุดยอดเลยครับ
แล้วก็มีเรื่องสนุกๆที่กลายเป็นไวรัลเล็กๆ ด้วยค่ะ คือมีคนไปส่องเลขทะเบียนรถขนฝัน
<laughs> จริงเหรอครับ
ค่ะ เอาไปลุ้นโชคกันก็มีค่ะ
โอ้โห มันกลายเป็นมากกว่าแค่รถจริง ๆ ด้วย ในมุมมองเชิงวิเคราะห์แล้ว รถขนฝันนี่มันสะท้อนหรือเป็นสัญลักษณ์แทนอะไรได้บ้างครับ คุณผู้เชี่ยวชาญ
มันมีความหมายลึกซึ้งซ้อนอยู่หลายชั้นเลยค่ะ อย่างแรกสุดที่ชัดเจนมากๆเลยนะคะ มันเป็นสัญลักษณ์ของความหวังและความฝันค่ะ
ความหวังความฝัน
ใช่ค่ะ ทั้งฝันของเด็กๆนักฟุตบอลที่อยากจะประสบความสำเร็จในสนาม แล้วก็เป็นความหวังของคนทั้งชุมชน ที่อยากเห็นลูกหลานตัวเองได้แสดงศักยภาพ สร้างชื่อเสียงสร้างความภูมิใจกลับไปสู่บ้านเกิดอะค่ะ
อืม ชัดเจนมากครับ แล้วนอกจากเรื่องความหวังความฝันล่ะครับ
อย่างที่สองนะคะ มันคือสัญลักษณ์ที่จับต้องได้เลยของความสามัคคีและการสนับสนุนจากท้องถิ่น ครูโค้ชผู้ปกครอง ชาวบ้าน พร้อมใจกันสนับสนุน ไม่ว่าจะด้วยเงิน ด้วยแรงกาย หรือแค่กำลังใจที่เดินทางมาเชียร์ถึงขอบสนามเนี่ย มันแสดงถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความผูกพันที่แข็งแกร่งของชุมชนบางน้ำเปรี้ยว
เหมือนเป็นศูนย์ร่วมใจเคลื่อนที่ได้
ใช่เลยค่ะ รถคันนี้เหมือนศูนย์รวมใจเคลื่อนที่จริง
มีความหมายอื่นอีกไหมครับ
ๆ มีค่ะ ประการสุดท้ายซึ่งน่าสนใจมาก คือมันกลายเป็นสัญลักษณ์ของพลังทางสังคมที่ขยายวงกว้างออกไป
พลังทางสังคม
ค่ะ คือเรื่องราวของหมอนทองวิทยากับรถขนฝันเนี่ย มันไม่ได้จบแค่ในสนามฟุตบอล แต่มันสร้างแรงบันดาลใจ มันเชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกันทำให้คนนอกพื้นที่ คนทั้งจังหวัด หรือแม้แต่คนทั้งประเทศ หันมาสนใจและเอาใจช่วยทีมเล็ก ๆ ทีมนี้
อ๋อ ครับ
มันแสดงให้เห็นพลังของเรื่องราวดีๆ และพลังของกีฬาในการสร้างปรากฏการณ์ทางสังคมได้จริง ๆ ค่ะ
ชัดเจนมากครับ พอพูดถึงการเป็นรองแชมป์แม้จะแพ้นัดชิงไป1-2 แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่เขาได้รับกลับมามันมีความหมายที่ยิ่งใหญ่กว่าผลในสนามเยอะเลยนะครับ
เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ค่ะ ผลแพ้ชนะในเกมสุดท้ายอาจจะสร้างความผิดหวังนิดหน่อยชั่วขณะนะคะ แต่ถ้ามองภาพรวม คุณค่าที่หมอนทองวิทยาได้รับกลับมามันมหาศาลมากจริง ๆ
ครับ
สิ่งแรกที่ชัดที่สุดเลยคือความภาคภูมิใจค่ะ ความรู้สึกภูมิใจของคนบางน้ำเปรี้ยวทุกคน ที่โรงเรียนเล็ก ๆ ในชุมชนเขาสามารถสร้างชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศได้
ความภูมิใจนี้มันส่งผลต่อคนในชุมชนยังไงบ้างครับ
มันไม่ใช่แค่ดีใจนะคะ แต่มันคือการสร้างแรงบันดาลใจที่ทรงพลังมาก ๆ โดยเฉพาะกับเด็ก ๆ เยาวชนในพื้นที่
อ๋อครับ
เขาได้เห็นตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมเลยว่า ความฝันมันเป็นจริงได้นะ ถ้ามีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง ไม่ว่าจะมีข้อจำกัดเรื่องทรัพยากร หรือมาจากพื้นที่ห่างไกลแค่ไหนก็ตาม เรื่องนี้มันจุดประกายความหวังให้เด็กรุ่นต่อไปได้เยอะเลยค่ะ
แล้วแรงบันดาลใจนี้มันจำกัดอยู่แค่ในบางน้ำเปรี้ยวหรือว่ามันไปไกลกว่านั้นครับ
ไม่เลยค่ะ ดิฉันคิดว่ามันส่งแรงกระเพื่อมไปถึงโรงเรียนเล็ก ๆ อื่น ๆ ทั่วประเทศด้วยซ้ำ
โอ้โห
ให้เห็นว่าฟุตบอลนักเรียนเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ขนาดโรงเรียน หรืองบประมาณสนับสนุนอย่างเดียวนะ แต่หัวใจที่ยิ่งใหญ่ ความทุ่มเทของครูโค้ชการสนับสนุนที่ดีจากชุมชน ก็สามารถสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้เหมือนกันค่ะ
นี่คงเป็นที่มาของคำว่ารองแชมป์ที่ยิ่งใหญ่กว่าถ้วยรางวัลที่พูดกัน
ใช่เลยค่ะ คุณค่าที่แท้จริงมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะ อยู่ที่การเดินทางไม่ใช่แค่ปลายทาง
ครับ
มันคือการรวมใจคนในชุมชนให้เป็นหนึ่ง มันคือการพิสูจน์ให้เห็นว่าพลังใจความมุ่งมั่นเนี่ยสำคัญไม่แพ้ หรืออาจจะสำคัญกว่าทักษะทรัพยากรภายนอกด้วยซ้ำในบางบริบท นี่คือสิ่งที่หมอนทองวิทยามอบให้กับสังคมค่ะ
และภาพที่น่าประทับใจมาก ๆ ที่สื่อหลายสำนักเอามานำเสนอส่งท้ายเรื่องนี้ก็คือ ภาพเด็ก ๆ นักบอลหมอนทองวิทยา ขึ้นรถขนฝันคันเดิมนั่นแหละครับ เดินทางกลับบ้านพร้อมกับถ้วยรองแชมป์
ใช่
มันเป็นภาพที่แบบสรุปเรื่องราวทั้งหมดได้ดีเยี่ยมจริง
เป็นภาพที่ทรงพลังแล้วก็สมบูรณ์แบบมากค่ะ มันบอกเล่าการเดินทางอันมหัศจรรย์ของเขาตั้งแต่ต้นจนจบได้ครบถ้วนเลย
อะไรที่จับต้องได้เกิดขึ้นตามมาบ้างไหม
มีผลกระทบตามมาที่น่าสนใจหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเจนตามข่าวเลยก็คือการสนับสนุนที่เป็นรูปธรรมนะคะ
ครับ พวกเงินอัดฉีด รางวัลพิเศษอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะ เงินอัดฉีดรางวัลพิเศษต่างๆ ที่หลั่งไหลเข้ามาจากผู้ใหญ่ใจดี จากหน่วยงานต่างๆ ที่เขาเห็นถึงความสำเร็จความพยายามของทีม ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านี้ก็เป็นการช่วยเหลือเป็นการต่อยอดให้โรงเรียนได้เป็นอย่างดีค่ะ
แล้วนอกเหนือจากเรื่องการสนับสนุนด้านวัตถุแล้ว มีผลกระทบในเชิงอื่นๆอีกไหมครับ
มีค่ะ และอาจจะสำคัญกว่าในระยะยาวด้วยซ้ำนั่นคือผลกระทบในเชิงแรงบันดาลใจ และการสร้างวัฒนธรรมในชุมชน
อ๋อ ยังไงครับ
มีรายงานนะคะว่ากระแสความสำเร็จครั้งนี้ทำให้เด็กๆ เยาวชนในพื้นที่บางน้ำเปรี้ยวแล้วก็บริเวณใกล้เคียง หันมาสนใจกีฬาฟุตบอลกันมากขึ้น แบบเห็นได้ชัดเลย
หมายความว่ามีเด็กรุ่นใหม่ๆ อยากเดินตามรอยรุ่นพี่มากขึ้น
ถูกต้องค่ะ มีเด็กรุ่นใหม่ๆจำนวนมากเลยที่อยากเข้ามาฝึกซ้อมฟุตบอล อยากเป็นส่วนหนึ่งของทีม อยากสร้างความสำเร็จเหมือนรุ่นพี่ชุดประวัติศาสตร์ชุดนี้
ครับ
มันคือการจุดประกายความฝัน แล้วก็สร้างวัฒนธรรมการเล่นกีฬาที่เข้มแข็งขึ้นในพื้นที่ ซึ่งอันเนี้ยแหละค่ะอาจจะเป็นมรดกที่ยั่งยืนที่สุดของหมอนทองฟีเวอร์ ที่จะส่งผลต่อชุมชนบางน้ำเปรี้ยวต่อไปอีกนานเลย
โห ฟังแล้วเรื่องราวของหมอนทองวิทยา ความทุ่มเทของอาจารย์สกล ทีมงาน พลังชุมชน สัญลักษณ์รถขนฝัน ทั้งหมดนี้มันสะท้อนเสน่ห์ของฟุตบอลนักเรียนได้ครบถ้วนจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
มีทั้งรอยยิ้ม น้ำตา ความหวัง ความภูมิใจ
เป็นบทพิสูจน์ที่ชัดเจนมากค่ะ ว่าเมื่อองค์ประกอบสำคัญ 3 ส่วน คือ ชุมชน โค้ชเด็ก สามารถหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้
ครับ
มีเป้าหมายร่วมกัน มีความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน พลังที่เกิดขึ้นมันมหาศาลมากจริง ๆ ต่อให้ต้องเจออุปสรรคหรือข้อจำกัดมากมายแค่ไหน ก็ยากที่จะหยุดยั้งจิตวิญญาณนักสู้ของเขาได้ค่ะ
ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญของการคุยในวันนี้ การเดินทางของหมอนทองวิทยาในปี 2568 ก็คือเรื่องราวการก้าวข้ามขีดจำกัดจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ
จากทีมที่ไม่มีใครรู้จัก สู่รองแชมป์ระดับประเทศ ซึ่งขับเคลื่อนด้วยพลังสำคัญจากชุมชน แล้วก็มีรถขนฝัน เป็นสัญลักษณ์รูปธรรมของความหวังความสามัคคีนั้น
และคุณค่าที่แท้จริงที่เขาได้รับและมอบให้กับสังคม มันอาจจะมีค่ามากกว่าตำแหน่งแชมป์ในสนามเสียอีกนะคะ
ครับ
นั่นคือการสร้างแรงบันดาลใจ ความภาคภูมิใจในท้องถิ่น แล้วก็การตอกย้ำว่าหัวใจที่ไม่ยอมแพ้นั้นสำคัญกว่าทรัพยากรเสมอ
เป็นเรื่องราวที่สร้างพลังใจได้อย่างยอดเยี่ยมจริง ๆ ครับวันนี้
ก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้นะคะดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดสักเล็กน้อยค่ะ
เชิญเลยครับ
จากเรื่องราวความสำเร็จที่น่าทึ่งของหมอนทองวิทยาเนี่ย
ครับ
มันทำให้เราต้องตั้งคำถามต่อนะคะว่าปรากฏการณ์แบบนี้มันจะเป็นเพียงเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปเป็นครั้งคราว หรือว่ามันมีศักยภาพที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน
อ๋อครับ
ในระบบการสนับสนุน ฟุตบอลระดับโรงเรียนในชุมชนเล็ก ๆ หรือพื้นที่ห่างไกลทั่วประเทศได้จริง ๆ
เป็นคำถามที่น่าคิดต่อยอดมากครับ แล้วถ้าเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืนนั้นเกิดขึ้นจริงเนี่ย อะไรคือปัจจัยจำเป็น หรือกลไกแบบไหน ที่จะช่วยส่งเสริมให้หมอนทองวิทยาแห่งอื่น ๆ
ค่ะ
ที่อาจจะซ่อนตัวอยู่ในโรงเรียนเล็กๆ ทั่วประเทศ ได้มีโอกาสเปล่งประกาย ได้สร้างเรื่องราวที่น่าประทับใจแบบนี้ขึ้นมาได้อีกบ้างครับ
คงเป็นคำถามที่ต้องฝากให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ทั้งในวงการศึกษา วงการกีฬาแล้วก็สังคมโดยรวม ได้ลองนำไปขบคิด แล้วก็หาคำตอบร่วมกันต่อไปค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้เวลาของการเจาะลึกเรื่องราวปรากฏการณ์หมอนทองวิทยาก็หมดลงแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ หากชอบเรื่องราวแบบนี้กด subscribe ไว้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ